เฮ้ยที่บ๊อบจะขอมือโอเคแล้วก็หมุนไป
โอ้ยครับผม โอเคครับแม่อะไรเนี่ยอ๋อ เวลาแมวเก่ามันเหมือนระเบิดเวลาเลย ลอยแบบไม่มีเหตุผล ลอยแบบไม่มีเหตุผลเฮ้ยมนุษย์มาลอยด้วยกันมา นายไม่ต้องมีใบก็ได้นะ ลอยไม่มีเหตุอู้
อืมกาแฟน่าอร่อยจังเลยนะเนี่ยโอ้ จุ่มหน้าเลยกูเปื้อนเรียบร้อย
อุ้ยเสียงขนมเหรอเฮ้ยไม่มีใครเห็นใช่ไหม
อืมตรงนี้สบายดีจังเลยมนุษย์เอ้ยหัวโล้นเหรอหัวโล้นโล้นเดี๋ยวตีแม่เฮ้ยตรงนี้มีอะไรกินไหมอ้าวมนุษย์ถ่ายคลิปเหรอฮะแกไม่มีของกินแกอย่าหวังที่จะได้ถ่ายคลิปฉันหรอกนะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนนายขุดอะไรอ่ะเฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยขุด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  ขุดเฮ้ยมึงอย่ามากวนกูได้ไหมกูขุดอยู่เว้ยเฮ้ยขุดบ้านกูเฮ้ยขุดขุดขุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิเฮ้ยใจเย็น อยากดูด้วยอ่ะเพื่อนเพื่อนนายขุดอะไรอ่ะนายจะขุดไปไหนมาถามกูโอ้ยเดี๋ยวโอ้อย่าอย่ากัดนะ
ขุดขุดต่อเฮ้ยขุดไกลแล้วเฮ้ยมึงอย่ามากวนกูเฮ้ย ไปไกลๆส้นตีนกูดิเฮ้ยกวนกูอยู่ได้ไหมกูจะขุด
โอเค
เฮ้ยไปไกลๆ
เออ ไม่ยุ่งก็ได้
ขุดดีกว่า
แต่ว่าสงสัยจ้าเพื่อนนายทำอะไรอ่ะมาคุยกันก่อนดิโอ้
ขุดขุด ไง มึงอยากกวนตีนกูอีกเหรอฮะมึงอยากกินตีนไหม
ใจเย็นเมื่อคุณใช้ฟิลเตอร์กับแมว
มึงขำอะไรมนุษย์ ถือโทรศัพท์ได้ขำตลอดเลยเป็นบ้าเมาซามอ่ะเฮ้ยเพื่อนอย่าไปมีเรื่องกับมันดีกว่าเพื่อนเบียร์มึงรออยู่ที่บ้านเพื่อนมาดิมาดิอย่าไปกัดกับมันเลยเพื่อน
เฮ้ยกูจะกัดมันมันด่าพ่อกูพ่อกูชื่อสมพงษ์เฮ้ยมาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิเฮ้ยมามามาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ย
ไปไปเอากูไม่ห้ามแล้ว
เฮ้ยอันนี้ของฉันนะอย่ามาแย่งที่อมยิ้มฉันเฮ้ยลูกพี่เข้ามาเคลียร์หน่อยลูกพี่
เฮ้ยทำอะไรกันเหรอลูกน้องอย่ากัดกันนะ
นั่นแหละดิ
เฮ้ยเจอรี่ข้าบอะไรมาเหรอลูก ไหนใครดิเฮ้ยแม็กซับแม็กซับดิ เออกูต้องโดนฉีดยาแน่ๆฉีดเข้าที่ตูดเน้นๆ กูไม่รอดกูต้องไปตายต่อไปแน่ๆเฮ้ยทางนี้มีอะไรไหม ไม่มี ไหนดูทางนี้หน่อยสิโอเคไม่มี
สวัสดีครับ
เฮ้ยเอามาให้กูไอ้ลูกเด้งๆอยู่เอามาให้กูดิเฮ้ยมาดิเอามาดิอย่าให้กูจับมึงได้นะมึงกูจะกลืนลงท้องเลยกูได้แล้ว
อันนี้เป็นหมอนแมวนะครับ และเป็นรูปหน้าแมวของผมเองและนี่ก็คือแมวของผม
อย่านะเว้ย อย่ามาใกล้กู
Cheese.
โดนมาหลายหลุม เอ้ยอย่าปิดไฟนะเว้ยกูกลัวผี มันจะมืดกูกลัวความมืด อย่านะมึงอย่านี่ปลั๊กไฟของกูนี่บ้านกูหยุดเฮ้ย อย่านะเว้ยอย่าปิด เฮ้ยกูบอกว่าอย่าปิดอย่าอย่าอ้าวเรียบร้อย
อุ้ยเจ้านายทำไมย่องแปลกๆอ่ะน่าสงสัยและน่ากลัวเฮ้ยเจ้านายใจเย็นๆนะเจ้านายผมกำลังเดินไปเฮ้ยเจ้านายกูไว้วะเนี่ยทำไมต้องพูดแปลกๆวะเฮ้ยช้าๆค่อยๆโอ้ยเจ้านายอันนี้กิน
อืม ไม่กินแล้วไม่มีซอส
โอ้ยต้องจิ้มซอสได้ใช่ไหมถึงจะกินอ่ะกิน
ใช่นี่แหละจิ้มซอส อร่อยจังเลยเฟรนช์ฟรายมันไม่มีซอสอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ <laughs> โอเคจิ้มไปก็ได้เอาไป
อืมซอสมะเขือเทศของโปรด
นายถูกสะกดจิตแล้วนายจะกัดฉันไม่ได้อะ
มาเล่นบ้าง นายถูกแอมอ่าเล็ดเล็ดเจ็ดอ่ะอ่ะ
สะกดจิตละ <laughs> ลิ้นติดเลยลูกใจเย็น ฝนตกโปรยปลายจากแมวกลายเป็นที่วางรองเท้าโดยชัดเจน <laughs> ที่หลบฝน
เฮ้ยนี่ภาษาไรเดอร์โอ้ ว้าวอุ้ยสนุกมากเลยมนุษย์มันมันลื่นลงมาเลยเดี๋ยวกูทำให้ดูใหม่นะมาเฮ้ยชู เบื่อโลกโดดน้ำ
ผมสังเกตเห็นแมวบ้านข้างๆครับมันจ้องมองผมแปลกๆโอ้โหเพื่อน นั่นนายจ้องฉันอย่างนั้นเหรอ โอ้ยมาแล้วคนมีกลวยจะกินคนเดียวคบนี่ไงเทคนิคการกินข้าวคนเดียว
งำงำงำอร่อยมากเลยนะเนี่ยเออ
โอ้ยนั่นมันโดรนนี่หว่าเฮ้ยบินต่ำๆลงมาสิกูจะได้งาบมึงเฮ้ย
กูมาแล้วเพื่อน
เมื่อนกติดบั๊ก โอ้ยวันนี้เช้าที่สดใสกับหนองน้ำมันแสนกว้างใหญ่
เฮ้ยตัวอะไรลอยมาวะเฮ้ย เฮ้ยง่วงกัดแม่ง
เมื่อนำแมวมาทำเป็นปืนกล โอ้ดูเจ้าแมวตัวนั้นสิมันทำหน้าเบื่อโลกมากเลยดูเหมือนว่าเจ้านายไม่ได้ซื้ออาหารมาให้มันนะดีทุกคนครับใต้โซฟาของผมมีรูแปลกๆแล้วแมวของผมก็โอ้ my god
โอ้เจ้าเหมียว ทำไมขึ้นไปเล่นบนนั้นล่ะลูกลงมาเร็ว เฮ้ยกูจะกัดมึงมาดิเอาเท้ามึงออกมาเอะ ฮะบอกกูห้ามกัดเหรอ ได้กัดแม่เฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเฮ้ยมาดิมึงมาดิเออเต็มหน้ากูเลย
นั่นเป็นแมวข้างบ้านนะครับมันมาเล่นที่นี่เป็นประจำเลยแล้วหมาของผมก็ไม่เคยเจอมันมาก่อนด้วย โอ้ไม่นะบ๊อบได้กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม เปิดเพลงอะไรเสียงดังอยู่ได้ น่าเบื่อซะจริงๆเลยง่วงเฮ้ยโอ้โหกูจะข่วนโซฟามึงแน่มึงทำกูตื่นไอ้เวน
Tell him, baby.
เลียก่อนดีกว่า
Tell him. Oh yeah.
สร้างความน่ารักให้เจ้านายงาเอ้ยเด็ดเด็ด
Uh-huh. Oh shit.
เฮ้ยก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมครับ
ใครเคาะประตูวะฮะมีประตูมาส่งอะ
โอ้ไม่นะทุกคนเจ้าแรปคูนตัวนั้นมันพยายามที่จะลงมาโดยใช้ป่องนี่มันเล็กนิดเดียวเองนะเพื่อนโอ้ไม่ไม่ได้หัวเข้าไปแล้วโอ้โหแล้วจะออกยังไงทีนี้โอ้โห เรียบร้อยฮะ
กูดีดมากกูพร้อมใส่เดี่ยวได้ทุกเมื่อมาปล่อยกูกูจะไปแล้วจะเอาเพื่อนทำไมมึงไม่ตามกูไอ้มันมาแล้วเพื่อนช่วยกูด้วยเออขอโทษครับดมดมโอ้ กลิ่นยากะขี้เลยอ่ะโอ้ยเหม็นมากเลยเจ้านายดมอีกทีนึงไปสูดความเหม็น เหม็น ฉันรักแมวของฉันมากเลยอืมฉันรักนายนะ มึงไปไกลๆส้นตีนกู
เฮ้ยเอาละ บ๊อบน้อยมากินน้ำ
โอ้ my god แมวฉันไปทำอะไรบนเพดาน อืมได้เวลาไปกินอาหารแล้วอ้าวเฮ้ยเอ้ยมึงมาได้ไงตรงนี้เป็นถาดอาหารของกูด้วยจะมาเด้ก็มาเด้ฮะกูนี่เก่งสุดในซอยมาเด้มามาเข้ามาใกล้ๆกูจะขวนดังมึงนี่มามา
อุ้ยสาวข้างบ้านตาปีนหน่อยสิเอาเฮ้ยดูสาวข้างบ้านอยู่
เฮ้ยมันแสบ แสบตาปิดเลย
เฮ้ยดูสาวข้างบ้านอยู่ก็ไม่ให้ดูกูจะดูสาวข้างบ้าน
โอ้ไม่นะ ประยุทธ์ โอ้ไม่นะ นั่นนายทำอะไร นั่นนายทำอะไรอ่ะเจอรี่เฮ้ยเดินเล่นดีๆดีกว่าเฮ้ยใครตดวะเฮ้ยตกใจเสียงตดหมดเลย
อุ้ยเต้นเต้นอุ้ยคนหลังไม่ได้เต้นครับ มาดูมาดูโอ้ยขันขันสุดยอดเลยโอ้ เอาชิบหายแล้ว
ไอ้นั่นก็กินพิซซ่ากับโค้กไอ้นี่ก็กินพิซซ่ากับโค้กส่วนกูได้กินอะไรฮะ
เฮ้ยดูภาพที่ตกดินนี่มันสวยงามจริงๆเลยบรรยากาศก็ได้เฮ้ยสวยงามมากนั่นน่ะทำอะไรอ่ะ ไม่นะ ไม่ได้โอ้โหได้มาตด ใส่ฉันกันกันแหละโอ้ยนั่นมันเจ้าเป็ดเฮ้ยแกเจอฉันแน่เป็นหมาอยู่ดีๆก็อยากจะเป็นปลาซะแล้วกูโอ้โหตกน้ำช่วยด้วยครบรอบสองปีนะเจอรี่
สองปีแล้วเหรอเฮ้ยนานยังเลยนะแต่ว่าคนอยู่ในสภามันอยู่นานกว่ากูอีก
อันนี้เป็นกระต่ายคนอื่นที่เอามาเลี้ยงนะครับโอ้โห สนุกล่าเริงมากส่วนผมที่เอามาเลี้ยงนะครับ อือหือนอนทั้งวัน ตื่นขึ้นมาก็กินกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินแล้วก็กินแล้วก็นอนโอ้ย เฮ้ยมาดิสิเจ้าเหมียวเห็นไหมน่าสนใจมากเลยโดนมาเลยนี่ตดอัด ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับคุณอย่าลืมกดไลค์ถึง สองพัน ไลค์และดันคลิปนี้ไปถึง หนึ่งแสนวิวกันเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับมี end credit ด้วยนะจะบอกให้ เฮ้ยมันเกือบกัดกูแล้ว